สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาอินทรีแดดเดียวกันครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นเนื้อปลาอินทรีครับ เป็นปลาอินทรีสดนะครับ ก่อนอื่นให้เรานำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำมาให้หมาดเลยนะครับ แล้วก็นำมาหมักเลย แล้วก็หมักด้วยน้ำปลาครับ สูตรแบบง่ายๆครับ แต่ทานอร่อย ใส่น้ำปลาลงไปเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ แต่ว่าเบามือนะ เนื้อปลาจะได้ไม่เละนะครับ แค่กลับกลับพลิกๆให้ ปลาแช่โดนกับน้ำปลาให้ทั่วก็พอแล้วครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดด้วยพลาสติกแรปนะครับ แล้วก็นำไปหมักไว้ในตู้เย็นครับ สักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำปลาซึมเข้าตัวเนื้อปลาบ้างนะครับ แล้วนำไปหมักทิ้งไว้ก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็หมักปลามาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ นำมาตากได้เลยครับ ก็จะใส่เป็น ถาดตะแกรงนี้ครับ กันไม่ให้น้ำของปลาหยดไปเลอะเทอะนะครับ เรียงตากไว้ได้เลย แล้ววันนี้ผมก็จะตากด้วยนี่เลยครับ เป็น มุ้งคอนโดนะครับ นี่ก็นำไปแขวนแล้วก็ตากได้เลย มุ้งตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือสามารถกันแมลงวันได้ดีครับ เพราะว่าอย่างปลาที่เรานำมาตากเนี่ย กลิ่นจะค่อนข้างแรงนะ แมลงวันจะมาเร็วมากครับ ถ้าเกิดเราไม่มีมุ้งก็ใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้ครับ คลุมเอาไว้นะ กันไม่ให้แมลงวันมาตอมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำไปตากแดดแรงๆให้ได้ที่เลยนะครับ อันนี้ระยะเวลาการตากก็ขึ้นอยู่กับความแรงของแดดนะครับ แล้วก็ความต้องการของเราว่าเราต้องการให้ปลาที่เราทำแห้งขนาดไหนครับ นี่แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ผมก็ตากปลาอินทรีมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปลาด้านแรกก็จะแห้งตึงดีแล้วนะครับ ก็พลิกกลับหน้าได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดต่ออีกนะครับ ให้อีกด้านหนึ่งแห้งตึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูที่ถาดนี้ เวลาเรานำปลาไปตาก พวกน้ำปลาหรือว่าน้ำของปลาก็จะหยดลงมาในถาดครับ ก็จะกันไม่ให้ไปเลอะเทอะที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวนำไปตากให้ได้ที่ก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมก็ตากปลาอินทรีด้านที่สองมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ปลาก็จะแห้งได้ที่ดีแล้วนะครับ นี่เลย ตากให้ผิวด้านนอกของปลาแห้งอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเนื้อปลาด้านในยังคงมีความนุ่มอยู่ครับเนี่ยจะนุ่มอยู่ ตึงเฉพาะด้านนอกครับ แห้งด้านนอกใช้ได้แล้วครับ ดมดู กลิ่นหอมดีมากครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเก็บถนอมอาหารตัวนี้ไว้ทานได้นานแล้วครับ เวลาเก็บก็ให้เราเก็บใส่กล่องภาชนะปิดหรือว่าเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ สามารถเก็บได้นานหลายวันเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเก็บไว้นานกว่านั้นให้เรานำขึ้นฟรีซเลยนะครับ ช่วยให้เราเก็บได้นานหลายเดือนครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้เราลองทอดทานกันดูนะครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มร้อนครับ ก็ นำปลาลงไปทอดได้เลยครับ เวลาทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ เพราะว่าด้านนอกของผิวปลามีความแห้งครับ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวด้านนอกจะไหม้เกรียมซะก่อนครับ ด้านในยังไม่สุกดีนะ ทอดด้วยไฟกลางค่อยไม่อ่อนนะครับ ให้เขาค่อยๆร้อนและอุสุกเข้าไปถึงข้างในครับ ทอดมาได้สักแป๊บเดียวก็จะเริ่มเหลืองแล้วครับ กลับด้านเลย คอยสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกปลาที่เราทำเป็นปลาแดดเดียว ผิวด้านนอกจะมีความแห้งก็จะเหลืองไวครับ นี่แหละครับ คราวนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว สีสันดูน่าทานมากครับ กลิ่นก็หอมสุดๆเลย ปิดเตาแล้วก็นำขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้มันก็จะมีเป็นนี่เลยครับ พริกน้ำปลามะนาวครับ ทำง่ายๆเลย ทานคู่กับปลาอินทรีแดดเดียวทอดหอมๆเลยครับ ดีก็น่าทานสุดแล้วครับ หรือว่าใครจะทานเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันดีเลยนะครับ น่าทานมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ